ค่ะ เริ่มจากผู้จัดก่อนเลยค่ะทำไมถึงยกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรก
ได้ค่ะ เอ่อเรื่องนี้นะคะเรียกแด๊ดสิธารค่ะเหตุผลที่เลือกเรื่องนี้มานะคะก็เพราะว่าแบบตอนอ่านอะ แบบรู้สึกชอบมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันมี background หลังเป็นวัฒนธรรมเป็นเรื่องของ background ของความหนาวหนาวหุบเขาเรารู้สึกว่าอยากจะทำให้มันกลายเป็นภาพ ให้มันกลายเป็นจริงอืมไหลล่ะ
ครับ อ่าคิดเห็นในใครสปายก็คือหลังจากที่เราได้อ่าน นวนิยายเนาะก็คือ
ค่ะ
เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวละครแล้วก็เรื่องราวของวัฒนธรรมทางภาคเหนือ จังหวัดเชียงรายของเราให้ให้เป็นออกมาเป็นภาพจากตัวหนังสือมาเป็นภาพครับอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะทำไมสไปถึงเรียกเรียกไลท์มาเป็นผู้กำกับ
เหตุผลที่เราเลือกพ่วงกับนะคะที่เออเอามาแบบ balance นะคะเพราะว่าบาร์เขาสูงมากพี่ๆคงคิดนะคะว่าหล่อมากๆใช่ไหมคะพ่วงกับเราหล่อมากนะคะเหตุผลนี้คือเหตุผลแรกเพื่อน <laughs> เหตุผลแรกค่ะและเหตุผลที่สองก็คือไลท์เป็นเพื่อนค่ะตั้งแต่แบบว่าเออปีหนึ่งเราได้เห็นกันแล้วก็รู้สึกว่าการที่คุยกับเพื่อนแล้วก็คุยกับคนที่สบายใจไปตั้งตั้งไว้ว่าแบบอยากทำงานกับคนที่สบายใจซึ่งนั่นก็คือไลท์แล้วเรารู้สึกว่าเราคุยกันได้ทุกๆเรื่องอะค่ะเราไม่อยากมีปัญหากันในกองหรือว่าไม่อยากแบบในอนาคตมันจะแบบเฮ้ยความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่เราเชื่อว่าเวลาไลท์มีความคิดเห็นอะไรที่ไม่ตรงกับสไปซ์อะเราเราจูนกันได้
ครับ
ทำงานกับฉันเป็นไงบ้างจ๊ะ
สนุกดีครับด้วยความด้วยความเราเป็นเพื่อนเนาะเหมือนว่าเออมีอะไรเราสามารถแชร์ได้ตรงๆเลยเช่นว่าสไปอยากได้อะไรอะไรอยากได้อะไรเราก็จะมาแชร์หาตรงกลางร่วมกันเพื่อจะได้ทำออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ อ่าผู้กำกับหล่อนะคะฝากไปด้วย
หล่อมาก
หล่อไหม
หล่อมาก
เออที่สุด
หล่อมาก
นักแสดงก็หล่อครับ
อ๋อ
เลือกผู้กำกับแล้วทำไมเลือกน้องสองคนนี้เป็นผู้นำเลยผู้เป็นนักแสดงนำ
อ่า
เอ่อเริ่มที่ปูนปั้นก่อนแล้วกันนะคะปูนปั้นเนี่ยก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กเออเป็นศิลปินแล้วกันห้าสี่สามสองปูนปั้นเป็นศิลปินคนแรกที่จะไปดูแลแล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาให้น้อง ไปได้ไกลมากๆแล้วก็ต่อมาคือเราต้องมาหา partner ที่ดีแล้วคนที่เข้าใจเราก็กลายเป็นฟุกค่ะฟุกคือผ่านด่านมาหลายรอบมากเนาะเราแบบเราเรา cast กันมาหลายครั้งถูกไหมแล้วรวมถึงแบบว่าสุดท้ายอ่ะตอนที่ฟุกเดินเข้ามาในห้อง
ครับ
cast อ่ะสไปแบบวางแล้วก็ เราเจอเราเจอศิลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้กลายเป็นฟุก
ค่ะแล้วผู้ฝั่งนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้ทั้งสองคนอันเนี้ยคือบ้านแบบบ้านพี่บ้านน้องมากเมนก่อนเขานอนน้องสกายแต่ว่าอย่างไลท์อ่ะไม่รู้จักเลยว่านี่คือแบบว่าเป็นแบบพี่น้องบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแบบว่าหัวหรือเปล่าไม่นะคะเพราะไลท์อ่ะไม่รู้จักแต่ไลท์เป็นคนบอกเองว่าเด็กคนนี้เล่นดีถูกไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็สกายน้องสกายเข้ามา cast กับพวกเราในวัน cast เนาะแล้วเออก็มีหลากหลายบทครับที่เราเปิด
อืม
cast ในวันนั้น ซึ่งหนึ่งในตัวละครแสงล่าเนี่ยก็เป็นน้องสกายได้ลองทำ scene test แล้วอะไรก็แบบคอมเมนต์เลยว่าเออน้องคนนี้แบบติ๊กติ๊กอย่างนี้นะ acting ดีการ
ดีนะ
express สีหน้าน้ำเสียงดี แล้วก็ หันมากระซิบกับสไปว่า เนี่ย
อืม
คิดว่าได้แสงล่าแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่งมารู้ในวันนั้นเลยว่า
ว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช
เป็นบ้าน่พี่น้อง ส่วนอันนี้นะคะก็จากบ้าน ดี เอ็ม ดี นะคะ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย เขามีศักยภาพสูงในการเป็นแบบว่าเออบอดี้การ์ดนะคะ เป็นจักริดได้ก็คือตอนที่ตบปากรับคำกันไปอ่ะเราก็แบบโหคุยกับผู้ใหญ่หลายรอบมากว่าแบบอยากได้จริงๆ อยากให้น้องบินขึ้นไป เพราะว่าแบบทั้งเรื่องคิวทั้งเรื่องแบบว่าเอองบประมาณดิฉันก็แบบไปคุยแบบหนูอยากได้หนูอยากได้แปมแบบว่ามาเล่นให้ได้ จนแปมก็มาเล่นขอบคุณแปมนะคะ
โอ้ยยินดีมากๆครับ ขอบคุณที่ให้โอกาส
อุ้ยค่ะ
ไปที่นักแสดงบ้าง
มา
งั้นให้นักแสดง
ตรงกลางนะ
แนะนำตัวก่อน
โอเค
ค่ะว่าเล่นเป็นอะไรแล้วก็แนะนำ character
โอเคอ่ะปูนปั้น
เริ่มเลย อ่าปูนปั้นนะครับผมจิตตบุญรับบทเป็นคุณสายธารครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
โอเคครับ ผมฟลุ๊คภูสิทธิ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นศิลา ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
สวัสดีครับสกายนะครับ รับบทเป็นแสงล่าครับผม
อุ้ยเก่งมาก
สวัสดีครับแปมนะครับ รับบทเป็นจักริดครับ
ครับผม
ครับ
งั้นถามแต่ละคนเลยค่ะที่เข้ามา cast เรื่องเนี้ยค่ะทำไมถึงได้เข้ามา cast เรื่องนี้อยากให้เล่านิดนึง
อ่ะต้องตอบคนคนที่มา cast ก่อนแล้วกัน
ได้ คือเหมือนทีแรกโอเคบางใครไหมครับ ขอโทษทีนะ
ไม่บ้างครับได้เลยครับ
มายืนข้างคุณปั้น
ได้เลย
โอเคเหมือนทีแรกครับ เรื่องเนี้ยสไปซ์อะเปิด cast ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า มีตัวนางเอกก็ชื่อว่า
นางเอก
เอ้ย
นายเอกชื่อว่าสายธาร แต่ว่ายังหาคุณศิลาไม่เจอ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราเลยไปอ่านนิยายมาก่อนในเมฟแอปพลิเคชันเมฟแล้วกันว่านิยายเป็นยังไงแบบน่าสนใจไหม แล้วพออ่านเข้าจริงผมรู้สึกว่า เอ้ยมันสนุกนะ เอาจริง ๆ คือการเจอกันการเกิดปัญหากันหรือว่าเรื่องต่างๆ ที่แบบ กว่าจะได้พบกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าสนใจมากๆ ก็เลยแบบลอง cast ดู ซึ่งปกติแฟนคลับจะมองว่าผมอะเป็นคนแบบแปลกๆแบบ มันตลกอะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่ว่าผมมีความรู้สึกลึกๆในใจว่า
ว่าเราไม่แปลก
แปลกแหละ <laughs> แต่ว่าลึกๆมันต้องมีความเท่บ้างนี่วะคนเราอ่ะ
เออ
เออขอแบบไม่เท่ในชีวิตจริงก็ขอเท่ในซีรีส์ก็ได้
อ่า
ใช่ก็คือ cast เอาจริงผมว่า cast ประมาณสองสองสามรอบที่ที่ที่จำได้คือแบบ ครั้งแรกก็เคยเจอกันแล้วก็สไปให้อ่านบทประมาณ
อืม
สิบ นาที
อืม
หลังจากนั้นก็เข้าเล่นกัน
ลองเล่นดู
แล้วก็มาเปิดแค่อีกทีหนึ่งก็มาแค่อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นบทประมาณ สี่ห้า ซีนเนี่ยแหละครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคุณปั้นอ่ะเป็นคนเปิดรับมากๆเลยนะ แบบต่อให้เป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ว่าการเปิดรับในเรื่องของแบบการแสดงผมว่าดีมากเลยใช่ ก็เลยแบบ ลุ้นนะว่าเขาจะรับเราไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายก็โชคดีมากๆที่ ที่เขาเลือกผม
โชคดีเช่นกันที่เธอเลือกเรา
ใช่
ไม่ไม่ผมว่าทั้งคู่แล้วกันใช่มันอาจจะคล้ายๆกับความหมายของเพลงนี้แหละครับ
นี
อืม
จบหล่อจริง
่
เออ
ๆ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นใช่ประมาณนี้ใช่ใช่
เออชงเก่ง นะคะ เออบ้านนี้จะพูดเก่งนะคะเพราะว่าเออมีแม่เป็นพิธีกรนะคะ
ใช่ประมาณนี้ครับ
ว่านี้อ่ะพี่สกายไหม
พี่สกาย
อ่ะ
ครับผม
เก่งมากยัง
ยัง
ยัง
โอเค
ครับก็ส่วนสกายนะครับ ก็อย่างที่พี่สไปพูดว่ารู้จักกันบ้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่สไปนะครับผมแล้วด้วยความที่เรารู้จักกันก็คือรู้ว่างานของพี่สไปอะคุณภาพแน่นอนครับก็เลย
อืมขอบคุณค่ะ
อยากครับผมก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของซีรีส์เรื่องนี้
อืม
ก็เลยตัดสินใจมา cast ครับแล้วก็ ต้องขอบคุณพี่สไปที่เลือกมาเล่นนะครับผมแล้วก็ผมเองก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เลือกพี่
ขอบคุณครับ
สุดท้ายครับ
ก็ ต้องบอก บอกตามความจริงเลยว่าตอนแรกอ่ะผมไม่เห็น ผมไม่เห็นด้วยผมเพิ่งมาเห็นว่าอุ้ยเขาเปิดรับไปแล้ว ซึ่งส่งไม่ทัน
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยเขาก็มีโอกาสเปิดรอบ walk in อีกรอบหนึ่งผมก็เลยเอาละ ต้องมาเรื่องนี้แบบน่าสนใจมาก ก็เลยเอาลอง walk in ดูโอ้โหคนเยอะมากคนมา cast เยอะมากๆครับ
คนเยอะมาก
การหาศิลาอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะเจอคนที่ใช่
เออ
อืม
เก่งจริงๆเพื่อนผมครับเพื่อนผม
ซึ่ง <laughs> ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน
เออ ดีดี
ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่สไปมากๆครับที่ให้โอกาส ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนนะคะขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ ให้ฝากซีรีส์เราหน่อยให้ผู้จัดกับผู้กำกับก่อน
โอเคอ่ะฉันจะกลับตรงกลางพี่ไลอยู่ตรงกลาง มองทุกกล้องแล้วก็ทุกสื่อจริงๆนะคะก็อย่างที่บอกไปตอนที่ทำพิธีกรอยู่บนเวทีอะค่ะคือสไปทราบว่าณตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราแบบมาในจุดตรงนี้เรามาในเวลาตรงนี้เรามาได้ทันไหมเรามาได้พร้อมหรือเปล่าที่ทุกๆคนจะเปิดรับพวกเราไปอยู่ในหัวใจเพราะสไปเชื่อว่าในหัวใจของแฟนๆทุกๆคนอะค่ะคงจะมีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆความชอบซึ่งไม่ผิดเลยนะคะที่เราจะชอบอะไรหลายๆอย่างแต่เราอยากจะแบบขอพื้นที่เล็กๆจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คู่คู่นี้แล้วก็ความตั้งใจของสไปซ์แล้วก็ไลท์นะคะรวมถึงแบบยังมีอีกหลายๆคนที่อยากจะพูดถึงนะตรงนี้ก็คือแบบว่าเพื่อนของสไปซ์เอยไม่ว่าจะแบบเป็นเบลเอยหรือว่าเป็นเพื่อนทุกๆคนที่อยู่กันมาตรงนี้อยากบอกว่าวันนี้ ขอพื้นที่เล็กๆจริงๆลองให้พวกเขาลองไปนั่งอยู่ในหัวใจพวกคุณลองขอพื้นที่และให้โอกาสเขาโดนรักและเขาจะมอบความรักกลับไปสู่พวกคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เป็นไงนางงามปะ
อันนี้ wrap up จบ
รับอัพโจอ่ะพี่ไล
ให้ ให้นักแสดงอ้อนแฟนๆหน่อย teaser ออกไปแล้วให้ช่วย
อ่า teaser ออกไปแล้วขอขอผู้กำกับก่อนละกันเอาผู้กำกับ
อ่า
ครับก็ พี่สปาย wrap up
Wrap up
พูดเยอะมากก็ คล้ายๆกันครับก็คือเหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราทุกคนตั้งใจมากๆทั้ง
ค่ะ
ทีมทีมนักแสดงเบื้องหน้าแล้วก็พวกเราทีมเบื้องหลังทุกคนครับก็ทุกคนตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มาก
อืม
อยากจะทำให้มันอย่างที่พี่ไซบอก อย่างน้อยขอให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่เล็กในใจของทุกคนของแฟนทุกคนก็ ก็เพียงพอแล้วเราก็ happy ที่ที่เราจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่เราอยากถ่ายทอดผ่านซีรีส์ครับขอฝากทุกคนด้วยครับ
เพียงพอแล้วจริงๆอืม ขอฝากด้วยค่ะ ให้โอกาสพวกเรานะคะอ่ะขออนุญาตเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนละกันสกายอ่ะเราไปฝั่งนู้น
ครับผมตอนนี้ก็ Pilot เรียกแด๊ดสิธารก็ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากทุกคนกดเข้าไปดูแล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
พี่แบงค์ครับ
ครับ
เย้พี่ปั๊ม
ก็ พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทำเต็มที่ที่สุดครับ ขอแค่ทุกคนเข้ามาช่วยกันดูหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับตัว Pilot Series ของพวกเรานะครับ ยังไงปูนปั้นก็ฝากทุกคนแบบช่วยปั่นวิวแล้วก็ดูกันหลาย ๆ รอบเลยด้วยนะครับผมยังไงก็เหมือนที่พี่ไลท์บอกพี่สไปร์บอกไปแหละครับผมว่าแบบฝากพื้นที่เล็ก ๆ ในหัวใจด้วยอะไรเงี้ยปูนปั้นก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกทีนึงด้วยนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กน่ารักตัว
ก็เลย
ด้วยนะยังปั่นวิวให้ปูนปั้นด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เล็กตัวเล็ก
ไม่เปลืองพื้นที่ในใจแน่ๆค่ะ
เชิญครับพี่พระเอก
ยากและทุกคนก็พูดกันไปหมด
เออปิดจบไงปิดจบปิดจบ
ใช่ยังไงก็ฝาก ซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับ คือใน teaser อาจจะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แบบสั้นๆ แต่เอาจริงคือเราตั้งใจจริง ๆ ที่แบบลงพื้นที่ถ่ายจริง ๆ ที่ภาคเหนือจริง ๆ แบบ ผมว่าสองวันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแบบตั้งแต่ตีห้าถึงตีสามอะไรเงี้ยครับ พวกเราทุกคนตั้งใจกันมาก ๆ แล้วก็ อยากจะ ขอกำลังใจจากทุกคนแล้วกันครับแบบแฟนคลับทุกๆคนเลย ลองเปิดใจดูก็ได้อย่างเงี้ยครับ ชอบไม่ชอบเราไม่ว่ากัน แต่ว่าลองเปิดใจสักนิดนึงก่อนยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารด้วยนะครับ
ขอบ
หรือว่า pilot ด้วยเรียกแด๊ด pilot ครับ
เรียกได้เลย
เรียกแดดไพลอตนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ